จะอัปโหลดวิดีโอและรูปภาพลง Facebook อย่าลืมทำสิ่งนี้ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องFANG STORY โอเคค่ะ วันนี้นะคะฟางจะมาสอนทุกคนนะคะ อัปโหลดรูปภาพและวิดีโอลง Facebook ยังไงให้มีความชัดระดับ HD นะคะ หลายๆคนคงเคยเจอกันนะคะ เวลาเราอัปเดตวิดีโอลงไปใน Facebook นะคะ แล้ววิดีโอไม่ชัดเหมือนต้นฉบับที่อยู่ในมือถือเรานะคะ วิธีการแก้ง่ายๆ เพียงแค่ตั้งค่า 2 ที่ค่ะ ไม่ยากเลย วันนี้ฟางจะมาสอนนะคะ ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในช่องFANG STORYค่ะ โอเค ไปชมคลิปกันเลย
เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ให้เราตั้งค่าที่โทรศัพท์เราก่อนนะ กดการตั้งค่าได้เลยค่ะ จากนั้นให้หาแอป Facebook นะคะ เลื่อนลงไปเรื่อยๆเลย นี่ค่ะ จากนั้นให้เรากดเข้าไปเลยนะคะ จากนั้นเลื่อนลงมาค่ะ จะมีคำว่าวิดีโอและรูปภาพอัปโหลด HD นะคะ ให้เรากดเปิดทั้งสองเลยค่ะ เมื่อเราเปิดแล้วนะคะ ให้เข้าที่แอป Facebook ค่ะ จากนั้นให้เลื่อนลงมากดคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะ กดการตั้งค่าอีกครั้งค่ะ แล้วให้เราหาคำว่าสื่อนะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะที่คำว่าสื่อ จากนั้นจะมีพวกคุณภาพวิดีโอแล้วก็การเล่นอัตโนมัติ อันนี้เราสามารถปรับได้ตามความต้องการของเราเลยนะคะ แต่วันนี้ฟางจะมาสอนการอัปโหลดแบบ HD นะคะ การตั้งค่าวิดีโอและรูปภาพนี่ค่ะ ให้เรากดเปิดเลยนะคะสำหรับบางคนที่ยังเป็นปิดอยู่นะคะ ให้กดเปิดทั้งสองอันเลย เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้รูปภาพและวิดีโอที่เราลงแบบชัดเจน HD แล้วค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ
ดูคลิปจบแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ มีใครบ้างเอ่ยที่ยังไม่ได้ตั้งค่าแบบที่ฟางสอนไปเมื่อกี้ ให้เข้าไปตั้งค่าตอนนี้ได้เลยค่ะ ต่อจากนี้เวลาเราลงรูปภาพหรือวิดีโอจะได้คุณภาพที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณภาพระดับ HD เลยค่ะ คือชัดแจ๋วนะคะ เวลาเราลงรูปภาพหรือวิดีโอที่มีความชัด ก็สามารถดึงดูดความสนใจของคนที่จะเข้ามาดูคลิปและรูปภาพของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค วันนี้ฟางลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องของฟางนะคะ มีอัปเดตทุกวันเลยค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฟังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ